ไปดีพี่นอ้องเมื่อนี้อากาศดีเริ่มเย็นน้อยๆกุ้งมีเดอะซิสเตอร์ลาวอุเอสเอ ทางทึงนั่นก็จะเป็นอนาข้านอาหารข้านอาหารและกรมีนะนะบอลดึงน้อยดินะ กัญญามาใกล้เพื่อนกับภาคกัญญาอีกอสักเลยทันทีจีดินอ,อีกิจานวินเพราเป็นนกหลายขนาดเลยอันนี้เป็นนกนะสปอร์ตยูแคมทะเลแต่นี่บุ๊มมีค,นค้นขาบุ๊มมีค้นเห็ดอย่างไฮมันต์นก็หลาย Yeah.